คนลวกปัญญาเหนือเขาถ้าคนขี้เมาเป็นคนเหลือขอ ลุงคำเป็นคนขี้โว ขี้โมบะเปียงบะปอ ความหูก็ปอปานกลางสตงสตางก็มอกกำปอ กำอูของแกนี่นอสิบเที่ยวลับล้อบะปอตีไว้ บางครั้งฟังแล้วม่วนใจ บางครั้งมันไส้ที่แกขี้โม
อันลุงนี่นะบาหลาน ปืนบาดเจ็บบอกเดียวนี่ลุงลาจ้างมาแล้วเนอะ
ปืนบัดแทบบอกเดียวเนี่ยนะลุงนะ
เอออันลุงได้ยิงตรงดอยมาหั่งหั่งพอถึงตาฝั่งน้ำมันโดดลงพุ่มวัดเจ้าลุงกระโดดตัวบากองมันโผล่ขึ้นจ่ายิงจ่ายิงมันก็มุดลงแหมบัดนี้มันขึ้นตาฝั่งได้ลุงง้างชัยดังตุ่มวัดเต้าตามสูตรบัดนี้เข้างีบก้นลงตุ่ม
เดี๋ยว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 ลุงลุงลุงปืนบัดแทบแล้วเฝ้ามันบัดนี้เปี้ยว่ะลุงว่ะ
เรียบร้อย เออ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 อันแท้แท้ว่าเฮ้ยอันอันอันลุงลืมคือว่าอันอันเขาเขาอูเรื่องใหม่บ่
โอ้ลุงคำโว้
ความหูเรื่องป่าเรื่องดอยแกหูไปคอยสัตว์น้อยสัตว์ใหญ่ อูเรื่องใดหูไปหมดเสียงในเวียงถนนหนทางเมืองนอกก็ไปมาแล้วลุงคำอู้แผ่วพมงพม่า ลูกหลานอู้เรื่องกีฬาลุงคำทำท่าออกมาหัน สมัยก่อนเป็นตัวชะกันเปื้อนเดียวเสี่ยวกันเรียกว่าดาวซันโว
อู้เรื่องฟุตบอลนี่ชูต้องถามลุง <laughs> ลุงนี่อดีตดาวทันโวเก่าเนอะ
แต่กันลุงกะ
แต่บาดแต่นี่นะชูหันลุงยิงเนอะชูจะหนาว
อืม
ลุงนี่เป็นศูนย์หน้าลูก
ดอ
อ๋อลุงโดนประกบหกคนแต่เอาลุงไหวอยู่ <laughs> ได้ช่องทางลุงหวดเลยจุ่ม
แล้วเข้าก็ลุงก่อน
จึงเข้าจึงออก
ว่าไปเลยลุงเข้าก็เข้าออกก็ออกกะลุง
ด้วยความหนักหน่วงของลุงเตะฟุตบอลแตะยางในออกยางนอกเข้าตัดสินยากขนาด
โอ้ ลุงคำโว้
มีแกบางอมบางเงาแกเป็นคนเท่าบ่เศร้าบ่โศก เรื่องราวอะยังในโลกแกอุปโรคได้แสนใกล้เคียงไผอู้บ่ถูกแกเทียงเหตุผลปอเปียงแกเลี่ยงออกไป ลุงคำเป็นคนมีลายกำอู้ก็ลายมีสารพัน ปะแกก็มีเรื่องคันบอกว่าเมื่อคืนเมื่อวันเพราะแกมันโม
มาเป้งวันนี้มึงบอกไปนอนจงกะ
บ่ไหวเฮ้ยลุงยุงนักขนาดอ่ะ
ก็เอาชุดไปด้วยเหียกา
ก็ผมก็เอาชุดไปด้วยนะนะแต่มันบินในชุดท่านบึ้งวงวงอย่า
เนี่ยกูว่ามันมาใจสมองมีหัวไว้ชุบหมวกบานาตัวนี่
จะใจสมองอย่างใหญ่อ่ะลุง
ก็เฮากลางชุดมันบินในชุดวงวงก็แสดงว่ามันใครเข้าในชุดเฮาก็เปิดชุดขึ้นคือมันเข้าไปในหมดหมดเดี๋ยวเฮาก็นอนนอกชุดเนี่ยมันจะไปคบมึงได้จะไหน
อ๋อ ว้าลุงคำโว